เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ข่อยเอาไอ้ผักข่อยมา กล้าผักข่อยมาใส่ มาไว้ในห้องออกกำลังกายพ่อใหญ่กิจ เต็มอยู่พี่น้อง มันได้สอดถุงข่อยแล้วนี่ นี่ อากาศมันหนาว มันออกไปข้างนอกบ่ได้ เบิ่ง กำลังสั่งซื้อหลอดไฟที่ใส่ปลูกผักมาอยู่ เบิ่งพี่น้องจ๋า เปิดเบิ่ง โอ้ย นี่ แทงหน่อออกเต็มเลย แม่ โอ้ ต้องเอาน้ำมาหดด้วยนี่ แม่ ออกคักออกแน่แท้ อันนี้อิหยังนี่ ฟักทอง บักอือ อันนี้คือบ่ออก บ่ออกสองอันเป็นหยังบุ แม่จ้ะพี่น้องจ๋า ดูสิคะ พูน แทงถุงออกมา คักบ่บัดทีนี้ เป็นหยังต่อเป็นหยังแน่บุ เพราะว่าอยู่ห้องครัวมันเป็นห้องกระจกนะพี่น้อง แม่คิดว่ามันหนาว ย้ายเข้ามาในห้องนี้ เขาอนุญาต กลางคืนยังค่อย นี่ก็จั่งค่อยใส่หลอดไฟปลูก ให้แสงมันเอา ว่าซั่นว่า เบิ่งอันนี้แสงเงือกขึ้นมาอยู่ เอ้า เงือกขึ้นมาได้ซื่อๆ ตัว โอ้ย จักสิได้ปลูกบ่ได้ปลูกดอกพี่น้องเอ้ย หนาวปานนี้ ใหญ่แล้ว พอลงกระถางใหญ่ได้บัดนี้ ลำบากลำบนแท้เนาะ เอ้ย นี่แหละพี่น้อง ปลูกผักกินเมืองหนาว อากาศก็หนาว เพาะก็ยาก เพื่อสิเป็นให้ พอแต่กำลังสิได้เก็บหน่วยก็หนาวอีก ก็บ่เป็นหน่วยอีกเด้บัดทีนี้ โอ้ย ลำบากอีหลี ลำบากอีหลีจ้ะ